สวัสดีครับ มาถึงห้องที่สี่กันแล้วนะครับ ห้องที่สี่เนี่ยข้างบนจะเน้นควอนตัมแต่ผมจะใช้ทีมผสมนะครับ ไฟฟ้ากับควอนตัม ก็จะเป็น Jin Yuan Serval Silver Wolf แล้วก็ Natasha นะครับ ส่วนห้องล่างคาฟกาเนี่ย ผมใช้ผสมระหว่างลมกับกายภาพ ก็จะเป็น Dan heng Sushang แล้วก็ Fire MC ตามด้วย Luocha นะครับ มาดูกันว่าเราจะปั้นทีมยังไงนะครับ ในส่วนของ Jin Yuan เนี่ยผมแนะนำให้ปั้นเลเวลค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับสักประมาณ เจ็ดสิบห้า หรือ เจ็ดสิบ ก็ได้ แต่เน้นไปที่พยายามเก็บ trace ที่เป็นอัตรา cri นะครับ แล้วเราก็พยายามปั้น เน้นไปที่ cri damage ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ Serval เนี่ยของผมดีหน่อย ผมเป็น อี หก เนาะก็จะแรงอยู่แล้ว ถ้าใครปั้นติงหยุนมาดีหน่อยก็เอามาใช้ก็ได้ แต่ผมไม่ได้ปั้นมา ผมก็เลยจะใส่ Serval ไว้เป็น damage เสริมนะครับ รองเท้าก็ไม่มีรองเท้าความเร็ว จริงๆควรใส่รองเท้าความเร็วนะครับ แต่อันนี้ผมไม่มีเนาะ ไม่ได้ฟาร์มเลย Silver Wolf ก็ปั้นเป็นเบรกนะครับ ก็คือเน้นทำลายล้างเป็นหลัก ก็ Silver Wolf ก็ปั้นมาค่อนข้างค่อนข้างดีอยู่นะครับ ใช้ได้อยู่ อืมผมปั้นเป็นทำลายล้างเลย ส่วน Natasha ไม่ได้อะไรเลยก็ปั้นมา heal อย่างเดียวนะครับ ก็ยังเป็นม่วงซะเยอะเลย แล้วก็สร้อยก็ยังไม่ตรงกันเลยนะครับ เพราะว่าของไม่มี แต่เราเอามาใช้ได้ ไม่ไม่เป็นไรนะครับ ใช้ได้ Dan heng ก็ค่อนข้างปั้นมาดีหน่อยนะครับ แล้วก็เลเวลค่อนข้างสูงหน่อย อ่านี้แลกจากร้านของอ่า Simulate นะครับ อืม แล้วก็ ในส่วนของรองเท้าผมใส่เป็น Attack ทำไม เพราะว่า อ่าผมแรงไม่พอ ผมผมลองหลายรอบแล้ว ผมก็เลยเปลี่ยนรองเท้าเป็น Attack นะครับ ความเร็ว Dan heng ค่อนข้างดีอยู่ระดับหนึ่งก็เลยไม่เป็นไรใส่เป็น Attack เอา ส่วน Sushang Sushang ก็ปั้นมาเป็นเน้นเบรกเหมือนกัน Fire MC ก็ปั้นมาที่ Def นะครับ แล้วก็ใส่สร้อยฟื้นฟู คือผมต้องการเอา Fire MC เนี่ยมาเคลียร์ลูกน้องนะครับ แล้วก็ Luocha Luocha ก็ ปั้นเป็นเอ่อ attack แต่ผมไม่ได้ปั้นละเอียดเยอะเลยสังเกตดู trace ยังสี่อยู่นะครับ แล้วก็ไม่ไม่ได้เรียกว่าเยอะมากนะครับ แต่ก็ใช้ได้นะครับ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วไม่ต้องปั้นเยอะก็ได้ มาลุยกันต่อเลยนะครับ ก็สำหรับห้องบนนะครับ เราจะลุยทางซ้ายก่อนนะ ก็เรา buff Jin Yuan นะครับ แล้วก็ตามด้วย Silver Wolf ในการเบรกนะครับ พอเบรกเสร็จเนี่ย ลูกน้องก็จะติดพัวพันทั้งหมดเลย คราวนี้เราก็จะเอา Silver Wolf นะครับ เป็นตัวเบรกเป็นหลักนะครับ แต่ตอนแรกก็แปะสายฟ้าก่อน แล้วใช้ Serval กับ Jin Yuan เนี่ยในการลดเกราะของบอส กะดีๆนะครับ ให้เหลือพอที่พอถึง turn Silver Wolf แล้วเราสามารถใช้ Silver Wolf เบรกได้นะครับ พอเบรกปุ๊บเราก็ใช้ท่าไม้ตายเลย ใช้ทุกตัวได้เลยนะครับ เพราะว่าเราต้องการทำค่าพัวพันของบอสเนี่ยให้ได้ขึ้นไปถึงระดับ ห้า นะครับ แล้ว Serval กับ Jin Yuan เนี่ยเราสามารถรีพลังงานได้ค่อนข้างไวพอสมควรอยู่แล้ว เพราะงั้นเราใส่เต็มได้เลย สังเกตว่าเราจะสามารถทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ตายของ Silver Wolf เนี่ยลด def
Conflict is pitiless.
Can I have
Pretty good crowd today. Turn it up!
ในส่วนของบอสตัวที่สองทางขวานะครับ ตัวนี้จะมีกิมมิคอยู่นะครับ ก็คือถ้าเราโจมตีด้วยท่าไม้ตายหรือ skill นะครับ จะทำให้บอสเนี่ยมีค่าการลงโทษเพิ่มขึ้นทีละ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยถ้าสมมติว่าครบร้อยเมื่อไหร่ มันจะปิดกั้นจุดอ่อนตัวเอง แล้วก็เรียกลูกน้องออกมา คราวนี้วิธีจัดการของเราก็คือให้เราตีธรรมดาไปก่อนนะครับ พยายามลดให้เกรดเบรกของมันอยู่ในส่วนที่เราพอจะใช้ตัวของเราเบรกได้นะครับ แล้วเราค่อยโจมตีด้วยท่าไม้ตายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ หลังจากนั้นเราจะได้ turn ส่วนหนึ่ง ในการจัดการกับมันให้เลือดลดมากที่สุด แล้วพอมัน กลับมาปกติใช้ท่าการลงโทษนะครับ เราค่อยโจมตีมันอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันตายเลย ไม่เช่นนั้นเราจะโดนทั้งโจมตีแล้วก็กักขังรัวๆไปเลยนะครับ อันนี้ต้องระวังนิดหนึ่ง ในส่วนของลูกน้องของบอสนะครับ มันสามารถระเบิดได้ เพราะฉะนั้นให้เก็บเกจถ้าไม่ตายไว้บ้างก็ได้นะครับ พอเราฆ่าลูกน้องมันเนี่ย มันก็จะระเบิดใส่ ตัวอื่นๆ ทั้งฝั่งศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ เพราะงั้นก็เป็นโอกาสในการโจมตีของเราด้วย นี่เราก็จะเคลียร์ห้องแรกได้อย่างสบายนะครับ
Turn it up! You can fight it or rock with it!
Conflict is pitiless. Show no mercy.
Just a little something. Think nothing of it. <sighs> Ready to jam.
Time for a buzz.
This song's for you.
ส่วนห้องล่างเนี่ยผมเชียร์ให้ลุยทางซ้ายก่อนเพื่อเราจะเก็บเกรดไว้ไปลุยกับคาสกานะครับ
That enemy certainly isn't friendly.
ผมเชียร์ให้เปิด field Luocha ไว้เพราะว่าเราจะได้พลังเต็มทุก turn นะครับเราจะได้ buff ตลอดเวลา อันดับแรกนะครับพยายามเป็นไปได้ก็พยายามเคลียร์ลูกน้องนะครับเพราะลูกน้องของมันเนี่ยโจมตีแรงเหมือนกัน แล้วก็พยายามเบรกบอสนะครับด้วยกายภาพเพราะว่าการเบรกด้วยกายภาพหรือหรือลมก็ได้นะครับจะทำให้มันเนี่ยฟื้นได้ไวไวกว่าการเบรกด้วยจินตภาพนะครับเพราะเรามีจินตภาพอยู่ตัวหนึ่งเนาะ ถ้าจินตภาพเนี่ยจะติดกักขังเราก็จะค่อนข้างนาน เพราะฉะนั้นเป็นไปได้พยายามเบรกมันด้วยธาตุอื่นนะครับ แล้วก็ลูกน้องตัวอื่นเราพยายามไม่ต้องสนใจก็ได้เราให้ Fire MC ค่อยๆเก็บไปเพราะว่าใช้ท่าไม้ตายของ Fire MC ครั้งหนึ่งลูกน้องก็จะโดนเบรกครั้งหนึ่งก็จะเสียเลือดไปทีละนิดทีละนิดนะครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะตายไปเอง แต่ถ้าเรามีจังหวะเราก็ค่อยเอ่อใช้ตัวอื่นไปเก็บก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกเลย
Lance at the ready. Fighting is meaningless.
Don't your hands hurt?
Not a scratch.
Eternal sleep. The dead return!
แล้วก็ Dan heng อย่าลืม เวลาเราจะใช้ท่าไม้ตายนะครับให้ตีให้ติดลดความเร็วก่อนแล้วค่อยใช้ท่าไม้ตายนะครับจะแรงมาก ถ้าสมมุติเราเราไม่ใช้แบบนี้เราจะเสีย damage ไปประมาณเกือบหนึ่งในสามนะครับ
Let's settle this.
ผมจะพยายามให้เหลือสักประมาณสามสิบสอง turn ถ้าเป็นไปได้นะครับ
Lance ablaze. Lance! Forward!
อ่าเนี่ยผมก็วางแผนไว้ว่าจะค่อยๆลดเกจเบรกของมันแล้วก็จะใช้ Sushang ในการเบรกนะครับเพราะว่าผมปั้น Sushang เป็นทำลายล้างมาไว้ค่อนข้างเยอะ พอเบรกบอสได้เนี่ย
Want to see what I can do?
ก็ น่าจะจบ
Take this! Rise, Phoenix!
พอมาคาฟกาเนี่ยสิ่งที่ต้องจำไว้เลยก็คือว่ามันจะทำให้เราติด โดนชักจูงนะครับ เพราะงั้น พยายามให้ Fire MC เนี่ยยั่วยุก่อน เพราะว่าเวลา Fire MC โดนยั่วยุเนี่ยหนึ่งคือตัว damage เราสองตัว ก็คือ Sushang กับ Dan Heng จะได้ไม่เสีย turn ส่วน Fire MC เนี่ยมันไม่เท่าไหร่เราเอามาสำหรับเพื่อไว้รับ buff ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ เป้าหมายที่ที่ผมเอา Fire MC มาเนี่ย ไม่ได้เพื่อแจกโล่อะไรมากมายนะ เพื่อต้องการรับ debuff จากคาฟกาทุกสอง turn อยู่แล้ว เพราะงั้นผมให้ Fire MC เนี่ยรับไปเต็มๆเลย ส่วนตัว Sushang กับ Dan heng ก็โจมตีคาฟกาเป็นหลักนะครับ
Fighting is meaningless.
เนี่ยพยายามเบรกให้ได้ เอาคาฟกาให้สลบไว้เป็นไปได้นะครับ หรือจะให้ติดจินตภาพไว้ก็ได้ เพราะว่าคาฟกาเนี่ยจะทำชักจูงทำให้เราเสีย เสียเวลาไปค่อนข้างเยอะเลย อันนี้ถ้าเราเหลือแต้ม skill ไว้ส่วนหนึ่งก็พยายามเหลือไว้ให้ Luocha heal แก้สถานะให้กับ Fire MC ของเราบ้างนะครับ เนี่ยอันนี้คือผมไม่ได้ heal เพราะว่าผมรอให้เขาหายเอง
Receive divinity.
Lance at the ready.
อ่าแล้วก็ยั่วยุ พอยั่วยุเสร็จเราก็จะสบายใจว่า
Lance ablaze.
ถ้าเราโดนโจมตีด้วยชักจูงเนี่ยก็จะโดนที่ Fire MC อย่าง เดียว
I'll see you off.
ไม่โดนตัวอื่นนะครับ ส่วน Luocha ก็พยายามใช้ท่าไม้ตายทำให้ลูกน้องซ้ายขวาเนี่ย ติดกักขังไว้นะครับ พยายามเบรกไว้เรื่อยๆนะครับ
<laughs> Something for everybody.
I underestimated you.
Watch your feet.
ส่วน Dan heng กับ Sushang ก็โฟกัสที่คาฟ กาเลยตีให้ติดลดความเร็วก่อนนะครับ
Truth of life and death.
แล้วก็ค่อยใช้ท่าไม้ตาย
Want to see what I can do? You're not going anywhere!
I'm on guard. Hit!
ตัวลูกน้องเนี่ยโดนเบรกสักประมาณ สามสี่ ครั้งเดี๋ยวก็ตายเองนะครับ อ่าเห็นไหมมันก็จะชักจูงเฉพาะ Fire MC นะครับ จะไม่ควบคุมตัวอื่นเลย เราก็ไม่ต้องสนใจมาก โฟกัสไปที่คาฟกาได้เลย แล้วพยายามใช้ Sushang ในการเบรกนะครับ
Let me through!
เพราะว่าเราบิวเบรกมาตัวไหนก็ควรใช้ตัวนั้น ถ้าสมมุติว่า เราบิว Dan heng มาแล้วได้ทำลายล้างค่อนข้างเยอะ เราก็ให้ Dan heng เป็นคนเบรกก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะพยายามเอาไปตีตัว อื่นละ
You chose the wrong enemy.
เพื่อให้ช่วยเก็บซ้ายขวาด้วย ผมว่าคาฟกาก็น่าจะจบ น่าจะจบ turn นี้ผมเอา Dan heng เบรกตัวอื่นก่อนดีกว่า นะ
Fighting is meaningless.
ดูแล้วเราเหลือ turn สุดท้าย
Zoning out.
จังหวะนี้ตีพอดีเลยนะครับ
I underestimated. Receive divinity.
Nice teamwork.
Eternal sleep. The dead return!
โอเคน่าจะทันเพราะว่า
Lance ablaze. Lance!
Fire MC ใช้ท่าไม่ตายเนี่ยน่าจะเอาไม่ตายฮะ ไม่เป็นไรยังทันยังทัน
Lance at the ready.
อันนี้ผมว่าอัดตัวซ้ายดีไหมเนาะต้องวางแผนดีๆก็สุ่มเสี่ยงอยู่ <laughs> เอาเป็นว่าตีตัวซ้ายดีกว่านะเลือกขวาขวาแล้วกัน ก็ ค่อนข้างตึงมือนะ เพราะนั้นผมแนะนำถ้าจะมาผ่านห้องหลังๆควรจะมีเลเวลสักเจ็ดสิบห้าก็ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเลเวลเราต่ำเกินไป damage เราก็จะน้อยลงด้วย ก็ขอบคุณที่แวะมาชมกันนะครับ ถ้ามี Guide ต่อไปอีกก็จะมาลงให้ดูอีกนะครับเป็นแนวทางขอบคุณมากครับ